นับตั้งแต่แยกตัวออกมาจากยูโกสลาเวียในปี 1992 โครเอเชียก็เป็นหนึ่งในชาติที่มีนักฟุตบอลชื่อดังหลายคน แต่มีอยู่หนึ่งรายที่เป็นที่จดจำจากการเป็นสตาร์เด่นในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 1998 เปิดกรุดาวดังจะไปกล่าวถึงดาวอร์ซูเคอร์ ซูเคอร์คือกองหน้าจอมเทคนิคยิงประตูสวยๆหลายครั้ง รวมทั้งสร้างช่วงเวลาประทับใจไว้ไม่น้อยตอนที่ค้าแข้งอยู่ ซูเคอร์เกิดที่ยูโกสลาเวียในปี 1968 และมาเกิดในครอบครัวที่เล่นกีฬา โดยบิดาเป็นถึงนักกีฬายิงปืนชื่อดัง ดังนั้นไม่มากก็น้อยทำให้เจ้าตัวสนใจเล่นกีฬาตามไปด้วย และการเลือกเล่นฟุตบอลก็ถือเป็นการเลือกที่ถูกต้อง ซูเคอร์เริ่มอาชีพกับโอซีเยกซึ่งเป็นทีมในเมืองเกิดที่ปลูกปั้นมาจากระบบเยาวชน ตอนอายุแค่ 16 ปีเท่านั้น จากนั้นเมื่อย้ายมาเล่นให้กับทีมชั้นนำอย่างดินาโมซาเกร็บตั้งแต่ปี 1989 จึงทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เวลานั้นซูเคอร์เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของวงการฟุตบอลยุโรป เพราะอยู่ในทีมชาติยูโกสลาเวียชุดU21 ปี ที่ไปรองแชมป์ยุโรปในปี 1990 ซึ่งทัวร์นาเมนต์นั้นซูเคอร์เหมาทั้งตำแหน่งดาวซัลโว โดยยิงไป 4 ประตู และยังซิลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ขณะเดียวกันจากผลงานที่ทำกับซาเกร็บที่ยิง 34 ประตูจาก 64 นัด ก็ทำให้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลีกใหญ่ ก่อนเป็นเซบีย่าในสเปนที่มาคว้าตัวไปร่วมงาน ซูเคอร์อยู่ในถิ่นลามอนซานเชสปิสควรระหว่างปี 1991 ถึง 1996 และแม้ไม่ใช่ช่วงที่ประสบความสำเร็จเรื่องการคว้าแชมป์ แต่อดีตดาวยิงจากซาเกร็บมีสถิติยิง 76 ประตู จากการลงเล่น 153 นัด นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ซูเคอร์ในภาพจำของแฟนบอลลีกกระทิงดุเวลานั้น คือกองหน้าที่จบสกอร์เฉียบขาดจากเท้าซ้าย แต่แฝงไว้ด้วยทักษะอันสวยงาม ซึ่งช่วงที่หมากินในลีกสเปนนี่เอง ก็ทำให้เจ้าตัวติดทีมชาติโครเอเชียที่แยกออกมาจากยูโกสลาเวียแบบต่อเนื่อง ด้วยฝีเท้าที่เติบใหญ่และมีดีกรีเป็นนักเตะเลื่องชื่อแล้ว ทำให้ช่วงหน้าร้อนปี 1996 ซูเคอร์ได้ย้ายไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดมหาอำนาจในศึกลาลีก้าสเปน นั่นคือย่างก้าวที่ทำให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ครั้งแรกในชีวิต ซูเคอร์อยู่ในทีมราชันชุดขาวที่คว้าแชมป์ลีกฤดูกาล 1996-97 ซึ่งเป็นปีแรกที่ย้ายไป ขณะที่ซีซั่นที่ 2 พาทีมก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ โดยกองหน้าโครแอตยิงได้ 4 ประตูในรายการนี้ ช่วงที่อยู่ในซานติโกเบอร์นาเบล เป็นช่วงที่ซูเคอร์ไปได้สวยกับทีมชาติโครเอเชียอย่างมาก โดยหลังเป็นแกนหลักของทีมในศึกยูโร 1996 ที่ไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ในอีก 2 ปีต่อมา หรือในรายการฟุตบอลโลกปี 1998 เจ้าตัวและทีมตาหมากรุกก็กลายมาเป็นที่จดจำ ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ โครเอเชียสามารถคว้าอันดับที่ 3 มาครองได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งในส่วนของซูเคอร์ผงาดคว้าตำแหน่งดาวซัลโวจากการยิงไปรวม 6 ประตู ฟอร์มการล่าตะข่ายของกองหน้าจากเรอัลมาดริดเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของทัวร์นาเมนต์นั้นเลยก็ว่าได้ เจ้าตัวยิงไม่ได้แค่เกมเดียว คือนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่พบกับอาร์เจนตินา แต่ที่เหลือทำได้ทั้งหมดจนถึงนัดชิงอันดับที่ 3 ซึ่งในจำนวนนั้นมียิงใส่ทีมชั้นนำอย่างทีมชาติเยอรมันและทีมชาติฮอลแลนด์รวมอยู่ด้วย ความยอดเยี่ยมดังกล่าว ช่วยเสริมให้ซูเคอร์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอันดับที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 1998 เป็นรองแค่โรนัลโด ดาวยิงทีมชาติบราซิลแค่รายเดียว เท่านั้นไม่พอ ในช่วงท้ายปีนั้นยังได้รับผลโหวตรางวัลบัลลงดอร์เป็นอันดับที่ 2 ต่อจากซิเนดีน ซีดาน ที่พาทีมชาติฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกนั่นเอง นั่นคือท่วงทำนองการค้าแข้งที่เป็นจุดสูงสุดของซูเคอร์ ซึ่งคว้ารางวัลแข้งแห่งปีของโครเอเชียมา 4 ปีติด ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในปี 1998 เป็นปีที่วงการลูกหนังจดจำกองหน้าเจ้าเทคนิครายนี้ติดตาเลยทีเดียว ย้อนกลับมาที่เส้นทางระดับสโมสรอีกครั้ง หลังจากยิง 38 ประตูในช่วง 3 ซีซั่นให้กับเรอัลมาดริด ในปี 1999 ซูเคอร์ซึ่งอายุ 31 ปี ก็โยกไปหาความท้าทายใหม่ๆในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับอาร์เซนอล ซึ่งเป็นยุคของกุนซืออาร์แซนเวนเกอร์ แม้ช่วงเวลานั้นจะไม่ได้อยู่ในช่วงพีคของอาชีพแล้ว แต่ด้วยทักษะและฝีเท้าที่เข้าขั้นกองหน้าชั้นนำก็ยังพอตัวรอดไปได้ ซึ่งเจ้าตัวยิงรวมในไฮบิวรี่ 11 ประตู และมีส่วนช่วยทัพปืนใหญ่ได้รองแชมป์ยูฟ่าคัพในซีซั่น 1999-2000 ซูเคอร์อยู่เล่นให้กับอาร์เซนอลแค่ซีซั่นเดียว จากนั้นก็โยกไปร่วมงานกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด และก็ย้ายไปอยู่ที่เยอรมันกับ 1860 มิวนิก ก่อนยุติเส้นทางพ่อค้าแข้งไปในปี 2003 ขณะที่กับทีมชาติโครเอเชีย ซูเคอร์เลิกเล่นไปก่อนหน้านั้น 1 ปี แต่ก็ทิ้งไว้ซึ่งความเป็นตำนาน เพราะถือครองสถิติยิงประตูสูงสุดตลอดกาลไว้ที่จำนวน 45 ประตู ซึ่งหลังจากศึกเวิลด์คัพปี 1998 ที่เป็นความทรงจำ เจ้าตัวก็เป็นแกนหลักของตาหมากรุก จนถึงทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 2002 แม้จะแขวนสตั๊ดไปนานแล้ว แต่ปัจจุบันซูเคอร์ยังเป็นบุคคลสำคัญของวงการฟุตบอลโครแอต เพราะดำรงตำแหน่งประธานสหพันธ์ฟุตบอลโครเอเชียมาตั้งแต่ปี 2012 และมีส่วนผลักดันชาติตัวเองคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 ที่กล่าวมาคือเส้นทางของดาวอร์ซูเคอร์ จะเห็นว่าเจ้าตัวค่อยๆพัฒนาตัวเอง จากนักเตะชื่อดังในบ้านเกิด จนต่อยอดเป็นประสบความสำเร็จร่วมกับสโมสรใหญ่ ก่อนทิ้งความทรงจำไว้ในเวทีนานาชาติ ดังนั้นนี่ไม่ใช่แค่กองหน้าเลื่องชื่อของโครเอเชียเท่านั้น แต่เราสามารถมัดรวมดาวยิงเจ้าเทคนิครายนี้ เป็นหนึ่งในตำนานของวงการฟุตบอลได้ไม่ยาก